ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตะลึงนะครับสนามบินดอนเมืองมีประตูลับเข้าออกเนี่ย24 ชั่วโมงผิดกฎการบินระหว่างประเทศวัชระยื่นปปช.สอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับพวกก็ต้องบอกว่าเอ๊ะมีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกแล้วมีข้อมูลล่าสุดว่าคุณวัชระเพชรทองนะครับมีการไปยื่นสอบนะครับเรื่องที่นะครับสนามบินเนี่ยมีประตูลับเข้าออกได้24 ชั่วโมงทำไมต้องมีประตูลับ เอาไว้เพื่ออะไรนะครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับแรงข่าวร้องเรียน <coughs> แรงข่าวร้องเรียนวัชระกรณีนะครับท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยภายใต้การกำกับดูแลของนะครับกรมการบินพลเรือน กระทรวงคมนาคมได้อนุมัติและก่อสร้างประตูลับเข้าออกระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองกับถนนสาธารณะภายนอกณบริเวณประตูเข้าที่เก็บเครื่องบินโรงเก็บเครื่องบินของเอกชนสอว่าผิดกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องผิดมาตรฐานระหว่างประเทศหรือไม่ วันที่ 8 มกราคม 2568 นายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์หอบหลักฐานสำคัญเข้าร้องเรียนต่อนายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้สอบสวนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกับพวกส่อว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตหรือไม่ส่อว่าผิดกฎหมายหรือมาตรฐานระหว่างประเทศหรือฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมร้ายแรงที่เกี่ยวข้องหรือไม่ กรณีอนุมัติและก่อสร้างประตูลับนะครับเข้าออกระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองกับถนนสาธารณะภายนอกณบริเวณประตูเข้าที่เก็บเครื่องบินโรงเก็บเครื่องบินของเอกชนโดยนายวัชระเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่นะครับสังกัดบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกรณีนะครับท่าอากาศยานดอนเมืองภายใต้การกำกับดูแลของกรมการบินพลเรือนกระทรวงคมนาคมได้อนุมัติและก่อสร้างประตูลับเข้าออกระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองกับถนนสาธารณะภายนอกณบริเวณประตูเข้าที่เก็บเครื่องบินโรงเก็บเครื่องบินของเอกชนหรือไม่นะครับซึ่งส่อว่าผิดกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องหรือไม่ผิดมาตรฐานระหว่างประเทศหรือไม่ได้แก่สมาคมขนส่งระหว่างประเทศ นะครับองค์การนะครับการบินพลเรือนระหว่างประเทศองค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรปนะครับดังนั้นนะครับตนขอให้สำนักงานปปช.
ดำเนินการสอบสวนย้อนหลังเจ้าหน้าที่ของรัฐกับพวกตั้งแต่แรกเริ่มอนุมัติให้ดำเนินโครงการก่อสร้างประตูลับเข้าออกระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองกับถนนสาธารณะนอกนะครับภายนอกนะครับจนถึงปัจจุบันโดยไม่ผ่านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกรมศุลกากรสอว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตหรือไม่สอว่าผิดกฎหมายและนะครับมาตรฐานระหว่างประเทศและ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่เกี่ยวข้องหรือไม่ทั้งนี้ หนึ่งเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทุกท่านที่เกี่ยวข้อง2อธิบดีนะ อธิบดีกรมการบินพลเรือนกระทรวงคมนาคมนะครับทุกท่านนะครับ3นะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดวงเล็บว่ามหาชนและผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเขตการบินทุกท่าน 4 บริษัทเอกชนและกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกรายนายวัชระยังกล่าวต่ออีกว่าขอให้สำนักงานปปช.เรียกวัตถุเป็นสำเนากล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวย้อนหลัง 60-90 วันมาเก็บที่ปปช.โดยด่วนและดำเนินการกับข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐชั้นผู้น้อยที่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนอันเป็นประโยชน์ต่อทางราชการไว้เป็นพยานด้วยเอาละครับงานนี้บอกได้เลยครับว่านะเป็นเรื่องอีกแล้วนะครับคำถามคือทำไมถึงไม่ผ่านการตรวจ ทั้งหมดทำไมจะต้องมีประตูลับในการเข้าออกด้วยวัตถุประสงค์อะไรถ้าไม่ได้ทุจริตอะไรมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ